อ่ะโอเคสวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา ลองงานซ่อม Aviator นะครับ
ครับ
8811ตัวธรรมดาตอนนี้แดดร้อนมากครับ
ครับ แดดร้อนโคตรๆครับ
รีบครับ รีบครับตอนนี้ดำไปหมดแล้วครับ
รีบครับ คนมาอยู่ในนี้ออกไปทำไมล่ะ
มองไม่เห็นเลย
เออ
โอเคครับทุกคน
ครับ
ก่อนอื่นก็ calibrate ก่อนนะครับ
ครับ
เดินหน้าถอยหลังได้ครับเอียงซ้ายเอียงขวาปกติเนาะ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ่ะสวัสดีครับพี่ก็ผมว่าจะไม่ทำไอ้นี่ให้เดี๋ยวผม ไล่เรียงไปทีละ step เลยนะก็ ผม แกะตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วแหละว่ามันเป็นยังไงเนาะก็ปรากฏว่า สายลิงก์นะครับสายลิงก์ที่ดึงสัญญาณจากบอร์ดนะครับมาหา speed นะครับมันขาดในนะก็คือสายเส้นนี้นะครับตอนนี้ผมเปลี่ยนเส้นใหม่ให้แต่ปัญหาก็คือพอเปลี่ยนเส้นใหม่แล้วมันก็ยังทำงานได้แบบ ติดติดดับดับขัดขัดอยู่นะครับเนื่องจากว่ามอเตอร์สองขามันมีอาการว่า ติดบ้างไม่ติดบ้างรอบไม่ถึงเพื่อนบ้างนะครับผมก็เลยขออนุญาตรื้อเลยแกะ นะครับแกะสายออกมาปรากฏว่ามันก็มีสายขาดในนะครับ อยู่ตรงข้อพับ สองขา ตอนผมประกอบกลับก็อาจจะมีรอยหรือรอยแกะค่อนข้างเยอะหน่อยเนื่องจากว่า ตัวนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นงานสายแล้วล่ะอุปกรณ์ไม่น่ามีอะไรเสียครับน่าจะเป็นงานสายแล้ว เพราะว่าโอ้เอาเรื่องกันพี่ทั้งวันเลย เพราะเอาอุปกรณ์มาลองเปลี่ยนมันก็ยังไม่หาย ไอ้นั่นไอ้นี่เปลี่ยนมันก็ยังไม่หายมันก็ยังมีปัญหาเหมือนเดิมก็เลยไล่แกะออกมาครับแล้วก็เอา speed นอกมาลอง test ดู ตอนนี้ก็ได้ละ จะได้ยินเสียงลูกปืนนิดนึงนะครับเนื่องจากว่าลูกปืนมันแห้งเดี๋ยวผมจะหยอดน้ำมันให้นะครับ ปืนมันแห้งทั้ง4ลูกเลยเดี๋ยวจะไล่หยอดน้ำมันให้แล้วก็ ลอง test ดูส่วนไอ้ที่บินแล้วตกนะครับบินแล้วตกบินไปไกลแล้วตกก็คือตัวเส้นนี้ปัญหาคือเส้นนี้เลยเนื่องจากว่า2เส้นนี้มันเป็นสัญญาณนะครับสัญญาณซ้ายและขวา เผอิญว่าสายมันขาดในตอนที่ประกอบผมเข้าใจว่าน่าจะประกอบมาจากโรงงานเลยมันโดนเบียดนะครับ ด้วยตัวบอร์ด GPS ของมันโดนเบียดลงไปนะครับทำให้สายมันขาดนะครับไอ้เจ้าตัวนี้เพราะว่าก่อนมาผมไม่ได้แกะฝาเนาะผมก็เปลี่ยนแค่กล้องล่างอย่างเดียวนะครับแล้วก็ลองชูดกันดูก็อย่างที่เห็นนะครับ โอเคก็จะประมาณนี้พี่คร่าวๆนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมส่งคลิปให้ดูพรุ่งนี้น่าจะตัดต่อเสร็จน่าจะจบน่าจะอะไรเดี๋ยวผมแจ้งไปครับโอเคครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มีเข้ามาหนึ่งลำเนาะเจ้าตัว Aviator นะครับ8811นะครับตัวหลังขาวเนาะก็คือตัวนี้นะครับหลังขาวนะครับ อาการนะครับ อาการก็คือว่าพอเวลาบินนะครับ บิน ห่างจากรีโมทนิดนึงแล้ว ม้วนหน้าลงนะครับม้วนหน้าลง ผมก็เข้าใจว่าน่าจะเป็นชุด receive นะครับ น่าจะมีปัญหานะครับผม ก็เลยทำการแกะออกมาดู อันนี้ก็คือ แกะออกมาคร่าวๆนะครับ ตอนแรกเข้าใจว่าเจ้าตัวบอร์ด GPS น่าจะเพี้ยนหรือเปล่า หรือปลั๊กหลวมปลั๊กหลุดไหมนะครับ ปรากฏว่าเจ้าตัว GPS ก็ยังอยู่ดีมีสุขนะครับ ปลั๊กก็ยังแน่นอยู่นะ ส่วนตัวที่มีปัญหาที่เห็นเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ อุ้ยโทษที ตอนนี้นะครับที่เห็นนะครับเดี๋ยวชี้ไปด้วยกันนะ เอาตัว คีบดีกว่า อันนี้คืองานประกอบนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าคือน่าจะประกอบมาตั้งแต่โรงงานแล้วแหละ แต่คราวนี้มันต้องมีอะไรสักอย่างที่ไปเบียดมัน ที่ผมเจอตอนนี้นะครับ สายเส้นนี้นะ ตอนแรกก็ สายนะครับ สายมันก็จะโดน หักโดนพับ อันนี้น่าจะเป็นการ เดินมาตั้งแต่แรกแล้วแหละนะครับ จะพยายามไล่เช็คนะ สายพวกนี้สำคัญนะครับ ตัวนี้ก็เป็นสายเขาเรียกว่าสาย speed เนาะก็คือเป็นสายสัญญาณ อันนี้เป็นสายมอเตอร์นะครับ เพราะ speed control ตัวนี้มันจะอยู่ที่บอร์ดดำบอร์ดนี้นะครับ มันจะเป็น speed control อยู่ตรงนี้ แต่ ทั้งหมดทั้งมวล ไอ้เจ้า speed ตัวเนี้ยมันจะรับคำสั่งจาก ชุด ภาครับ นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ บอร์ดนี้นะครับ บอร์ดนี้เป็นตัวสั่งการนะครับ บอร์ดนี้เป็นตัวสั่งการ เส้นที่ผมเจอตอนนี้ก็คือ เส้นนี้นะครับ อันนี้คือลูกหน้านะ อันนี้คือลูกหน้า อันนี้คือหน้า B นะครับ สามเส้นนี้จ่ายให้กับ หลังนะครับ ตัวนี้เป็นขา D นะครับ ถ้าเป็น 8811มันจะไล่อย่างนี้นะครับ A นะครับ มองเห็นนะ ส่วนนี้ก็จะเป็น B นะครับ C D จะไม่เหมือนกันนะ พวกนี้มันจะไล่อย่างนี้ สามเส้นนี้จะจ่ายให้มอเตอร์ลูกนี้ก็คือเป็นมอเตอร์ขา D นะครับ สามเส้นนี้ก็จะจ่ายให้กับมอเตอร์ตัวนี้ก็คือเป็นมอเตอร์ B นะครับ สายจะมองเห็นว่ารอยพับค่อนข้างจะขาดเยอะเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมต้องแกะตรงนี้ออกมาดูนะ ผมเข้าใจว่าสายมีผล สายตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ ของขา A นะครับ มองเห็นนะครับ ขา A นะ มองเห็นด้วยกันนะ ตรงนี้นะครับมันจะทำให้ไฟหรือว่าสัญญาณมันส่งไม่เต็มที่นะครับ ส่วนตัวนี้ ก็เป็น ขา C นะครับ แล้วก็จะเป็นตัวนี้ก็เป็นตัวเหมือน Navigator ที่ผมบอกนะก็คือบอกทิศทางการบินของโดรนนะครับว่ามันหันหน้าไปทางไหนนะครับ แต่เส้นที่เราเจอตอนนี้นะครับก็เป็น Signal นะครับ Signal เป็น power ที่จ่ายให้กับบอร์ด speed นะครับ ผมถอนให้เห็นนะ ที่เจอตอนนี้ก็คือ เส้นนี้ speed มันจะแบ่งออกเป็น2ภาคนะครับ เป็น2ซีก โดยสิ้นเชิงนะครับ มันจะรับคำสั่งมาคนละแบบนะ อันนี้อีกซีกหนึ่งซีกนี้ไม่มีปัญหา นะครับ ส่วนซีกนี้คือซีกที่มีปัญหา บินขึ้นไกลๆแล้วจะมีอาการว่ามอเตอร์จะเอียงซ้ายแล้วก็หัวทิ่ม สังเกตตรงนี้นะครับ ปึ๊บ สังเกตตรงนี้นะ เห็นสายไหมครับ สายมันขาดนะครับตรงนี้สายขาดแล้วก็ ขาดทั้งสองเส้นนะครับ พอขาดสองเส้นปุ๊บ ปัญหาคือ ไอ้สองเส้นนี้ดันไปชนกัน นะครับถ้ามันขาดแล้วต่างคนต่างอยู่ไม่มีปัญหา แต่มันขาดแล้วมันดันติดกันนะครับ พอมันติดกัน มันก็เลยทำให้บอร์ดรวนไปด้วยนะครับ งานนี้งานสายบอร์ดไม่น่ามีปัญหา นะครับ เดี๋ยวผมจะรื้อแล้วก็ไล่เก็บสายให้นะครับแล้วค่อยบินดู ตัวนี้ไม่น่าจะมีอะไรหนักหนานอกจากระบบสายนะครับ ก็คงจะรื้อและไล่เก็บสายให้เพราะอย่างที่เห็นนะครับเห็นก็คือ ขา A ผมเห็นตอนนี้ขา A ค่อนข้างยับเหมือนกันขา A นะครับขา A ยับเลย ขา B ก็ยับเหมือนกันนะครับ ขา B มอเตอร์มันใช้งานได้สายใช้งานได้ไฟฟืนไฟหน้าไฟท้ายใช้งานได้นะครับแต่ว่า ไฟมันจ่ายได้ไม่เสถียรนะ สายสัญญาณนะครับของ receive มาจ่ายให้เจ้าตัวบอร์ดนะครับ ตัวนี้ภาคนี้นะครับ มีปัญหา นะครับ สายก็ถ้ามีอะไรก็จะเปลี่ยนให้เลยนะครับแต่ถ้าไม่มีก็คงจะเป็นการบัดกรีหรือต่อนะเพราะว่าหัว connect มันจะไม่เหมือนชาวบ้านเขา โอเคเดี๋ยว step การต่อก็คงไม่ได้ทำเป็นวิดีโอให้นะครับก็คงจะทำเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวมานั่งคุยกันอีกรอบนึงโอเคนะประมาณนี้ครับผมโอเคครับ อือฮึ อ่ะ เจอโจทย์แล้วครับ นี่เลยเห็นไหม สายมันหักในนะครับ เรียบร้อย ขานี้ก็จะน่าจะเหมือนกัน ถ้ามันขาดสองเส้นแล้วโดนกันนะครับ speed ที่ผม test เมื่อกี้คือไหม้นะครับ ก็ไหม้เลยละช็อต แต่นี้มันขาดอยู่ตรงนี้ เนี่ยครับ อย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวคราวนี้ก็ต้องไปบัดกรีเดินสายกันใหม่ โอเค เจอหนึ่งขาละ เดี๋ยว ไปต่อกัน ขานี้ก็มาขา D นะครับ ขา B ขา C สิขา C นะครับ โอเค เดี๋ยวมาต่อกันนะครับS โอ้ไม่ใช่ S G โทษที8811 นะครับ Aviator 8811 นะ ลำนี้เนาะ ผมก็เหมือนกับ โอ้มึนหัวเลยเนี่ยลำเนี้ยใช้คำว่ามึนเลย ตรงไหนใช่ไหมครับ ก็ เอาตั้งแต่ step แรกเนาะ step แรกนะที่เล่นก็คือมันมีโดรนมันมีอาการ shoot ขึ้นไปนะครับ พอเวลามันห่างจากรีโมท มันก็มีอาการว่าโดรนมันเอียงออกซ้ายแล้วก็หัวทิ่มลงนะครับสำหรับเจ้าตัว Aviator หลังขาวตัวนี้นะครับ แล้วคราวนี้ ก็เลยมาลองแกะออกดูว่ามันเกิดจากอะไรกันแน่นะครับ ที่เห็นก็คืออย่างที่ผมทำคลิปก่อนหน้านะครับ อาจจะมีเป็นรูปนิ่งรูปภาพนิ่งให้นะครับ ก็คือ สายสัญญาณนะครับของ Receive ที่มาจ่ายให้กับ ภาค speed นะครับ ก็คือชุดนี้อันนี้เห็นด้วยกันนะ ก็คือสายสัญญาณเส้นนี้นะครับ มันเกิดอาการว่าขาด นะครับ มันขาดแล้วคราวนี้ มันทำให้สายสัญญาณสองเส้นเนี่ยครับสายสัญญาณ2เส้นมันไปชนกันนะครับพอไปชนกันปุ๊บปัญหาก็คือว่าพอเวลามันหน่วงหรือว่ามันห่างจากรีโมทเกินไป หรือเวลาเราดันคันเร่งเร็วๆเงี้ยมันทำให้ไฟ2ตัวเนี้ยมันติดกันนะครับพอมันติดกันมันก็เกิดอาการว่ามอเตอร์มันทำงานได้ไม่เต็มที่นะครับมันก็เลยตก อันนี้คือที่เห็นนะ step แรก ผมก็ ทำการรื้อนะครับหรือแกะออกมาเราเจอแล้วล่ะว่านี่คือ1เคสละที่เราเห็นนะครับ แล้วก็มีพวกสายที่เป็นสายตามข้อพับนะครับผมเห็นแล้วว่ามันมีรอยบาดรอยขาดนะครับผมก็เอาตัวท่อหดมาห่อซ้ำอีกทีนึงนะ พอประกอบเสร็จทุกอย่างนะครับปัญหาก็คือ เข้าใจว่า ต่อสายเส้นนี้กลับไปแล้วแล้วก็เช็ค receive เช็คอะไรมันจ่ายออกมาหมดแล้ว speed มันก็ไม่ได้เสียอะไรเนื่องจากว่าก่อนหน้ามันก็เล่นปกติแค่มันตกลงมาแล้วเรามาเช็คนะครับ ปรากฏว่ามอเตอร์2ลูก2ลูกนะครับ2ลูกก็คือลูก B กับลูก C นะครับของเจ้าตัว8811นะ มันไม่ทำงานนะครับมันเหมือนกับไฟจ่ายได้ไม่เต็มที่ผมก็เลยเข้าใจว่ามันเป็นที่ speed หรือเปล่า พอเป็นอย่างนั้นผมก็เลยลอง แกะ เอา speed ใหม่มาลอง พอเอา speed ใหม่มาลองอันนี้คือยังไม่ได้ไล่อะไรนะผมเข้าใจว่ามันตกลงมาครั้งก่อนหน้านะแล้วมันอาจจะทำให้ตัว speed มีปัญหาไหมเพราะว่าภาค receive ภาคตัวรับสัญญาณเนี่ยมันไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ ก็เลยมาเปลี่ยน speed ตัวนี้ดูพอเปลี่ยน speed ตัวนี้เสร็จ อาการเดิมก็ยังอยู่ก็คือมอเตอร์2ตัวเนี้ยมันทำงานแบบ ไม่หมุนนะครับมันเหมือนอยากหมุนแต่มันก็ไม่หมุนนะครับ จน ผลสุดท้ายต้องเอา speed นอกนะครับ speed นอกก็คือที่เป็น mobile ที่เอาไว้ test พวกมอเตอร์พวกนี้อยู่แล้วนะครับมานั่งทำ อันนี้คือ ลองแกะลองทำนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะพอเวลาผมจ่ายไฟดูลูกนี้นะครับที่เจอปัญหา เห็นไหมครับ เห็นไหม ทำบ้างไม่ทำบ้าง ซึ่งมันอาการเนี้ยมันจะเจอ1ลูก2ลูกนะครับที่มีอาการนี้นะครับ2ลูกเนี้ยปกติ มันก็เลยทำให้เรางงว่าตกลงเฮ้ยมันเกิดอะไรกันแน่ อยู่ดีๆผมแค่แกะมันออกมามันไม่น่าจะเสียอ่ะคราวนี้ พอเราใส่ speed นอกเราจะเช็คได้แล้วว่าตกลงอุปกรณ์ชิ้นไหนมันเสียกันแน่นะครับ ผมจะลองขยับให้ดูนะ ขยับขาพับนะครับ ขยับอีกนิด เอามือกด เห็นไหม คราวนี้ถึงบางอ้อ สายตรงที่มันพับนะครับมันมีการขาดคิดว่าขาดในพอเรากดเข้าไปเนี่ย เห็นไหมครับ อันนี้แสดงว่าขาดเส้นเดียว ถ้ามันขาด2หรือ3เส้น speed ผมไม่นะครับ แสดงว่ามันขาดอยู่เส้นเดียว มันเลยทำให้ไฟไม่ครบวงจร อีขานี้ก็เหมือนกัน ฉะนั้นคราวนี้ผมจะต้องทำการ รื้อนะครับ แล้วก็เดินสายใหม่สำหรับขา B แล้วก็ขา C นะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปว่าอีกทีหนึ่งเนาะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ ผมก็ใช้นี่เลยครับ รีโมทรถ speed รถนะครับ แบตเตอรี่แยกออกมาต่างหากนะครับใช้ receiver นะครับ จ่ายเข้าไปนะครับ เพื่อที่มา test มอเตอร์ทีละลูก งานซ่อมนะครับ แต่ละอย่างแต่ละชิ้นนะอย่าว่ากันนะ ถ้าเวลาเราคิดราคามันอาจจะประมาณว่ามันไม่ใช่อยู่ดีแล้วเราเจอปัญหานะครับ มันต้องมานั่งค่อยๆไล่แกะไล่ดูนะครับ อย่างลำนี้ก็ บินขึ้นไปห่างจากตัวเราแล้วก็ตกนะครับ ห่างจากตัวเราแล้วก็ตก ก็ หลักๆ น่าจะเป็นสายสัญญาณตัวนี้นะครับ ที่รับสัญญาณจากภาค receive แล้วก็มาจ่ายให้ชุด speed control นะครับ ตัวนี้เลยนะครับ ผมก็เปลี่ยนก็คือจะเปลี่ยนสายใหม่ให้ ตอนแรกผมต่อสายแล้วก็ใช้ท่อหด เราก็มิเตอร์จับเช็คดูแล้วล่ะสายมันไม่ได้ขาดอะไรนะก็กะจะใช้สายเก่า ปรากฏว่ามันก็มีอาการอย่างที่เห็นนะครับ คือ มอเตอร์มันไม่หมุนนะครับ มอเตอร์มันไม่หมุน พอไม่หมุนปุ๊บผมก็เลยเปลี่ยนสายสัญญาณใหม่ เนี่ยมันไม่หมุนนะครับ มันเป็นอย่างเงี้ย ผมก็เลยต้องเปลี่ยนสายสัญญาณใหม่นะครับพอเปลี่ยนสายสัญญาณใหม่ มันก็ยังเป็นอาการเดิม สรุปผมก็ต้องมานั่งรื้อ แล้วก็มานั่งไล่เช็คทีละขานะครับ ว่าตกลงมันเกิดจากอะไรกันแน่นะครับ โดยอาการใช้ speed แยกออกมาเลยนะครับ เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยเราไม่อยากไปรื้อเขา พอ เราจับเพราะเราเข้าใจว่าในเป็นที่จุดพับ ข้ออ่อนนี่แน่ เนี่ยกดเข้าไป เดี๋ยวผมต้องเลื่อนมาดู เนี่ย โอเค จบแล้ว อันนี้เจอปัญหาแล้วไม่น่าจะมีอะไรมาก เดี๋ยวมาคุยกันต่อนะครับ โอเค ขออนุญาต เคลียร์ต่อนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้เราจะมาลองโดรนเฮลิคอปเตอร์8811 ไม่โปรนะครับ
ครับ ถ้าไม่โปไม่โป ลองค่อยๆดันขึ้นอ่ะ ลำนี้ก็สายขาดในนะครับเป็นสายขาดในแล้วก็สายสัญญาณขาดนะครับ โอเคได้แล้ว เดินหน้ามาหาพ่อเลย อันนี้คือเสียงใบและลม เพราะลมมันมาอย่างนี้แล้วพอโดรนมันหงายเสียงใบมันตีลมปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เนี่ยเห็นไหมถ้าลมแรงๆมันเป็นอย่างเงี้ย ใบมันกระพือ เนี่ย อะถอยหลังไปหาตัวเอง ถ้าลมแรงๆจะประมาณนี้ครับเสียงใบมันกระพือเพราะว่าใบตัวนี้ใบมันอ่อน ต้องเปลี่ยนใบใหม่ให้ บินได้แล้วจบแล้ว โอเคเคลียร์ร้อนครับผม